ก็ขอสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมนายซิปแล้วใช่ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัสว่าไงโหลดมาปุ๊บกูจะเล่นปั๊บเลยอ่ะเออใช่ป่ะเออ single player ด่านเฮียเนี่ยเอออืมด่านนี้กันกูเป็นตัวเฮียเนี่ยนี่ชื่ออะไรวะเออเนมอืมมาชื่อเฮียชื่อรันไอ้สัสไม่ใช่โคนันเฮีย ถุยนะครับแหมก็ไม่ได้อัพคลิปลงเลยนะเอออาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับเออเป็นตัวเฮียละเออไปดิอืมเนี่ยเอออาจจะเออจะไฟคืออะไรกูจะสู้ไอ้สัตว์เออกูไปเริ่มละอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเฮ้ยนี่คุณไม้ก็เคยเล่นแล้วนะครับแต่ผมไม่เล่นนานมันเป็นเกมที่เก่ามากเออเข้าใจปะไอสัตว์เอ้ยเชี่ยกูตายละนั่นแหละกูว่าละไอ้ชี้ยทำไมกูเล่นกากจังเลยวะมีการเดินก็ชิปการเดินสัตว์เรามาหาพ่อเอาลูกซองเรียบร้อยเลยมาไอ้ไอสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้จะอะไรวะแม่งผมเล่นกากจุงเบยครับแหมเกมนี้ frame rate ผมไม่ตกเลยแม่งหกสิบตลอดเฮ้ยแต่ทำไมเกมนี้กูเล่นกากวะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเอาเอาเอ้ยตายตายไอสัตว์เหี้ยแม่งเอ้ยมีปิงด้วย <laughs> นี่ครับทำไมกูเล่นกากจังเลยวะเฮ้ยกูไม่เก็บปืนกูใช้ปืนแรกเอ้ยสัตว์ปืนกลนี้ดิปืนเหี้ยอะไรไม่รู้เอาจะอะไรวะเฮ้ยแดกพีชตามแม่งชื่นใจแหม่เป็นกิริยาที่สามมากเฮียแม่งแม่งมาแดกน้ำอยู่หน้าไม้เนี่ยไอสัตว์ยิงดิอะไรวะไม่ต่าง พลังกูเหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง เรียบร้อยบวกห้าสิบบวกห้าสิบใช่ ไปไปเออไปไปยาวไปเสียงคำรามพนะคู่ใจคือเราทุกครั้งที่นั่งกองหมอแสงร้อนซ้ายดีโอ้โหร้อนซ้ายร้อนขวาสบาย เพลงคุณออยนี่ทำให้ผมโอ้มีแบบ เพลงคุณ ลอเบเกอร์ทำให้ผมแบบนี้โอ้ชีวิตจิตใจเลยครับในการเล่นเล่นเกมนี้เล่นเกมนี้แซ่บ เกี่ยวกันเลย ด่านเหี้ยนี่มันเล่นยากนะครับ จะ นะครับเอ้ย อืม ชื่นใจนะพลังของเจ้าเนี่ยเจ้าก็ข้าก็มากนักนะ แม่ จะ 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 มันมีหมัดด้วยไอสัตว์หมูกูสายบูเว้ยใช่ป่ะเออเข้าใจป่ะ เอ้าเอ้ามึงจะกระโดดหาพ่อเยอะเนี่ยอยู่ไหนกูสายบูนะไอ้เหี้ยนะครับ นั่นมา ชิได้อยู่นะ โอ้จะ ครับ โอ้ อะไรเนี่ยเออ ทำไมเกมปืนกูเล่นกากทุกเกมครับ ผมไม่มีพรสวรรค์ซะแล้วเนี่ยเกมยิงปืนเนี่ยเออทีหลังกูไม่อ่านอะไรสัตว์ อ่องเหี้ย อาจจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสายหมัดเลย เข้าใจแบบกูสายอันติเว้ยเอ้า ทำไมมันไม่ตีวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรโอ้เจ้า กูโดนอะไรยิงวะจะอาจจะ เฮ้ย อ๋อมันจะไปอีกฝั่งไอ้สัตว์ กูว่าที่ข้าวแรง เฮ้ยขาดแคลน อ่าชื่นใจนะ รสนี้แม่งไม่ค่อยอร่อยว่ะแม่ง ไม่ซื้อรสอะไรมาวะ อืม ไม่เห็นจะอร่อยเลย สู้ชามะนาวไม่ได้นะครับ เจ้า เจ้า อิส เออ เออเจ้า ทำไมกูตายอีกแล้ววะเออเข้าใจปะเออ เออเจ้า เออตาย ขอให้เจริญเจริญนะเออเข้าใจปะเออ แหม่มาต่อกันเลย อาจจะมีเสียงทีวีเข้าบ้างนะครับเออเพราะผมเปิดทีวีดูเออบ่วงบาบะเออรู้จักปะ นี่ครับนี่ก็อัดตอนดึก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 ไอสัตว์ไอสัตว์พ่อได้ไอ้เหี้ย ไปไปยาวไปนี่ไงนี่ไง เออกูบอกแล้วบอก เห็นไหมหยุดร้องกูตายเลย ไปไปยาวไปเสียงคำรามภายในกูใจขึ้นลงที่ข้างนี้นั่งคอมอไซค์แล้วมัน โอ้ละ มึงเอาเหรอมึงเอาไอ้สัตว์ โอ้เจ้า อะไรอยู่วะ ตายบ่อยเกินไปละเออใช่ป่ะเออนี่ไง นี่ไงเออเจอกูใส่เลยเออเข้าใจป่ะ พวกมึงก็แค่ลูกจอกเออเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะเออนะ ใช่บ้างว่าตัวเองอยู่ตำแหน่งไหนยศอะไรเออเข้าใจป่ะ กู แป๊บ ขออีกด่านขออีกด่านขออีกด่านเจะ เจะ เล่นสองคนเล่นหาพ่อเนี่ย แล้วมันอยู่ตรงไหนวะไอ้ เอ้มดตะซอยหมอยตามดเอ้ยเจอเฮ้ยปืนไฟฟ้า จะอันจะ ทีมันเข้าวะเนี่ย เจอ มึงมึงมึงทักทายด้วย โอ้จะ ทำไมกูไม่ใช่ปืนไฟฟ้าวะครับ ด่านนี้ frame rate กูตกว่ะ กูรู้ละว่าอืมกูว่าแล้ว กูกูกากชิบหายวะอะไรวะ โอ้จะ มันหลอนนะเนี่ยมัน มันไม่มันแต่มันหลอนนะไอ้สัส กูไม่เดินละเฮีย สัตว์แม่งหลอนชิบหาย เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอกูเจอกูใส่เลยกูใส่เลยกูใส่เลยกู ว่าไหนกูแบบนี้กูยังแพ้เลยครับ ไอ้เชี่ยเขาเล่นไงวะเนี่ย อ๋อเล่นไปแล้วก็อ๋อ เล่นแบบประชิด อย่างกับมีดอ่ะเออใช่ป่ะเออ นี่ครับ โอ้แล้วมันอยู่ไหนวะเฮีย มาโอ้เจอ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อะไรวะ กูเล่นกากชิบหายเลยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ย นี่ไงโอ้เอ้ามันตายแล้วไม่ใช่เหรอ กูแค่นี้เฉยๆเว้ย เรียกว่ากำลังเพิ่งเล่นเว้ยเข้าใจป่ะเออ เล่นไงกูกากวะครับ ไอสัตว์ ทำไมกูเปาะจุงเบยอ่ะ ว่า กูไม่ลุงแล้วเกมเนี้ยกูไม่ลุ่งละ ทำไมพลังมันลดวะ มึงลงมาไอสัตว์มึงลงมามึงลงมามึงเจอมึงเจอ มึงเล่นโหดไปแล้ว อืมก็ชิดอยู่นะ เออเข้าใจป่ะเออกูเอาจริงเอาปลอมไงกูก็แพ้มึงไอ้สัตว์ ทำไมมึงเล่นโหดจังเลยวะ กูปรับบอร์ดไว้ที่เอ้ยจะ กูปรับบอร์ดไว้ที่ พอเออเห็นไหมกูได้สอง ไอสัตว์ <laughs> พอเลยครับก็ขอขอบคุณที่เราเชียร์เลยทีใดที่แม่งกูอายเลยเนี่ยเออสิบชาติก็ยัง กูต้องปิ๊บคมหัวถุยคุมหัวเลยเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณคนที่รับชมและติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บอยู่